ว่าเขาฮู้จักว่าคอยว่าเป็นลูก เขามาหาคอย
อ่า
แต่ว่าคอยนี่ เขาเอ็ดกับคอยสำนันแล้ว เขาเป็นสิวนวายน่ะให้สิเจ้ามาวนวายแทน มันถึกบ่เลยหน้าแม่คอยบ่เห็นเลย เออแม่คอยมาไม่ได้นะพ่อคอยถือคุ้มครอง พ่อคอยนะอยากตีแม่คอยนะอยากฆ่าแม่คอยนะก็รู้จักอยู่ ให้มันฆ่าโลดถ้ามันแน่ ลิงล่มสมันนะโว้ยเหยียบทิมแบบกระจอก
เออ
เปิดภาพมาตอนนี้ก็มาอยู่ บ้านของสาวใบกับอ้ายเทิดเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะว้า
สบายเจ้าซักเกิบบ่ต้มเกิบบ่
กินไปได้บ่มีจอก
เฮ็ดหยังอันนี้คือได้ใช้แอลงามแท้เนี่ย
นี่นะ
ปอ
ไม่ใช่แอลได้นี่
เฮ็ดหยังแท้น่ะบ่ว่าบ่เทิดผูกไว้
บอคอยพูกเองใส่แอลคอย
ปอใส่แอลงามอหลีนี่
งามงามงาม
แล้วก็นั่งห่มกัน
อ่าๆ
อ๋อบ่เทิดลงเตาบ่
มามามากินน้ำเย็นก่อนไอ้พี่เอามานั่งมานั่งกินน้ำเย็น
ว่าจะเชื่อก็เชื่อใหม่กับเจืออันนี้เฮ็ดได้จังทะนุ่งเก็บท่านอันนี้
อืม
แต่งตัวปฏิไปงานดองแท้
อืมสิไปโบสถ์มือ
ไปไปนั่งน้ำกันอยู่เงาไม้พอ
ไปโบสถ์
โดย
อ๋อฟู
สิไปโบสถ์บ่
โดย
แม่นหยังนี่ใส่แอวบ่
โดย
คือใส่แอวท้องซะ
แกสิเอาไปขายนี่ก็เป็นท้องเลย
โอ้
ไม่ใช่คอคำ
นั่นดิอืมอืมอืม
แต่สิเจ้าสิไปเอาโซ่นี่สิไปให้ใส่คอยแล้วบ่ได้แล้ว
สบาย จะได้ยังแน่นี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 ่นะ
ใช่แล้วกินแล้วน้ำเย็นนี่
เอาไปให้แล้วให้แล้วเอา
เดี๋ยวเป็นแต่งหน้าอ่ะ
โอ้น่าจังหน้าหน่อไม้เนาะ
โหจอกพอบ่มา
จอกเอาบ่เอามา
โดย
โอ้มีบอกกระตุกแถวนี้ตัดกระตุกหน่อย
อ้าวบักเทิดเพิ่นสิอยู่ในต้นไม้ยังกันว่าบักเทิดนะก็ไปแค่นนี่นะว่าแม่บักเทิดนี่นะเซ็ตเลยเลยนี่
พี่พักให้เรากินแล้ว
โอ้กับผัวตัวเองเนี่ยนั่นเนี่ยนี่
พี่พี่พี่มานั่งอยู่ตะพังพี่
อ๋อคือนั่งอยู่แตะพังแท้
เออกลางนั่งกลางทางย่านไหน
อืมตัวแต่ง
มี
บ่มีหยังดอกอ้ายบ่มีหยังนะมีแต่หน่อไม้นะ
ตัวมา
แป้งน้ำแดง
กระไฟด้วยนะมีแต่เครื่องแต่งหน้านะ
อืมเพิ่นเอาให้บ่
นะ ซื้อเอาของผัวเอา
อืม โอ้เมื่อวานนี่ได้เงินได้ไปซื้อเครื่องแต่ง
โดย โดยได้เงินเขาให้กระเป๋าเงินก็ปุ๊ลืมไว้ปุ๊อยู่นั่น
อืม เท่าไหรเพิ่นเอาให้วานนี่
ก็แต่แขวนคำบ่
จักบ่
ก็ค่อยเอาไปอันนั้น
อันนี้ฮะ
ฮะ
แคนไซโซซื่อๆบ่ได้แม่นคำดอกนะ
คือเหลืองใช่
มันก็มันเรื่องคือคำเด้จังไหนก็เอาไปขาย
เออเรื่องคือคำ
เฮ็ดไหลนี่งับไปพอแพ้
โซ่ที่เขาผูกคอยนั่นแหละอายเอ้ย
โซ่อันนี้บอกเขาเอาผูกอยู่พุ่นนะ
โดยอะไรไอายเวียดก็เอาให้ขายให้คอยสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าพันมื้อเช้านี่คอยแลกใบแสน
เออ
เออ
ที่นั่นไอเวียดบ้านดงพุงนี่
ฮะ
และชื่อมาเฮ็ดหยังบัดนี่
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วซื้อนี่
เออ
ก็ซื้อสิไปกอบเห็ดคำใส่คอคำเลย เท่านั้น
เจ้าซื้อน้ำเวียดเมื่อเช้า
อืม
เออ
นี้
เลยแล้วน้ำมันก็คันว่าน้ำมันอัดสั่งก็ค่อยจับได้แล้ว
อืม
จับได้แล้ว
เห็นบ่โดย
โอ
พวกพวกที่ว่า
้
พวกที่ว่ารถของแท้นะเฮาขี่แต่ละมือนะมีแต่รถฟรีรถรถรถขี่ไม่ยัง
อืม
แต่รถของแท้นะน้ำมันอัดสั่งนะค่อยเปิดขายแล้ว
อืม
อืม แต่ว่ามืดกระตุกนั่นนะอัดสั่งนั่นยังแต่กระส่วนเด้อนี่รถพวกนี้กินแต่อัดสั่งมืดนี่อัดสั่งอยู่
แต่ง
อืม
ที่ยังพูดก็ซื้อไว้
แต่ง
หูจักอีกรถอันนี้กินอันชังน่ะเนาะ
แต่งตัวจะคือสิไปงานดองเด้
อืม
อ๋อ
เนาะ
แล้วเครื่องบินเนี่ยมันกินยังก็กินอัดสั่งคือกันนั่นแหละ
เอ้ย
บ่แม่นได้
แมน
สบาย
กระไฟนี่
เครื่อง
ลิง
ไผ
บิน
ลมนี่เครื่องบินนี่
เอาไปหยังกับไผน่ะ
คอยเอาไว้สูบจะสูบนี่
โอ้
เจ้าก็สูบจะสูบบ่
เลยสูบอย่ามาก็สูบ
ขีดขีดเบิ่งอยู่กับไผน่ะ
โพน
กับไผน่ะขีดให้ข่อยเบิ่งแหน่
คือลูกน้อยแท้เด้
คือลูกน้อยแท้
เอาของพัวเฮา
อืม
เออ
กระไฟพัวเฮา
พากันแต่งกับไผบ่
อืมแต่งเอาลอยก็ได้ห้าสิบก็ได้เลย
เอาโลเป็น
อืม
เอาถามจริง ๆ ความเคดมานี่น่ะแต่งตัว
จะเที่ยงเท่านั้น
อืม
แต่กันเอาเงินให้นะโทรศัพท์หน่วยเจ็ดแสนก็มีให้
ค่อย ค่อยเคยค่อยเคยให้เจ้าเธอเท่าไรตอนนั้นก็ถ่ายคลิปหนึงนะคือเป็นช่องล้านเพิ่น
แมน
เบิดได้เด้เนาะ
แล้วก็
เบิดแล้วบ่
เบิดเด้อเด้
หมดเลยเด้
เอาไปซื้อหยัง
เอาไปซื้อจักร
เออ
ซื้อจักร
โดย
ซื้อมาเฮ็ดหยังน่ะ
ซื้อมาเลยใหม่นี่ได้เห็ดเตาทานนี่
อืม
แล้วเฮาก็ตอนนี้เฮาก็บ่มีแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
เห็นนี่สุสามคนเห็น
มันไปทางไหนจักรไป อืม
เคยเห็น
ผู้นี้ได้ชื่ออย่างนั้นนี่
บู
พอลูกแพทย์นี่
อืมพอลูกเพิดก็แมน แล้วใช้อายคอยดิอายคอยก็อยู่ทางล่างจ้ะนะ
จากนานมาแล้วเราไปเอาอันนั้นไปเอาต่อ
แอนเทิร์ดนะบ่ แอนเทิร์ดท่านได้มา
อืม
เจ้าบ่
ได้เนี่ย
นี่ก็ให้เราอยู่กินแล้ว
เคยเห็นข้อยบ่
บักเทิด
สองคน
บ่เคยเห็นบ่
อ่ะ
อ้ายแต่ว่า คือบ่เอิ้นเราอ้าย
อ้าย
อืม
ไผสิ
กระเป๋าเงินคอยอยู่พุ่นนะเอามาดู
เอา
ไผสิเว้าบัก
เว้า
เอาคอยคอมือเอากระเป๋าเงินคอยคอยเด้อเดี๋ยวเจ้าเจ้าจังสิเว้ากันหูจัก
เอานี่ กินน้ำเย็นก่อนนี่
เฮาบ่มากินน้ำแข็งกันเอากินน้ำแข็งอะไรจังนั้นมันสิพ้นสิตก
โทษ
ถ้าเฮากินน้ำแข็งแล้วพ้นตกได้
เออบ่กินน้ำแข็งได้กินแต่
คือว่าเอาไปซะ
เออ
น้ำ
น้ำโคก
กินน้ำเย็น
เย็นนะ
กินแต่น้ำเป๊ปซี่
ก่อนนะเถอะ เออรถมันเมื่อยนะ
ไอ้เทิดขึ้นหลอกกว่าเก่าอ่ะ
โยก
ตัดผมขึ้น
ขาด
เป็นน้ำตัดผมไหน
หล่อเนาะ เออ
เออเดี๋ยวพอนั่นนั่งไปจัง มาบุกมาฮอดพี่ทันแล้วอันนี้หลอกกว่าฮอดประเภท
โอ้ ได้เมียมาก็แต่งตัวเลยเนาะ
เนี่ยใส่ชุดใหม่ชุดราคาบ่ได้จะถือได้ชุดนี้นะเป็น
คืออาจารย์เนาะ
พันบาทเท่านั้น
คือนี่
เออไอ้
ฮะ
เจ้าให้เนาะ
อัน
กินมาสุกคนด้วยนี่น้ำมันนี่น้ำมันต้อง
หมอเพจของแต่คอยกินตัวนี้
มันต้องยานเฮา
บนเพชรผ่านวาดนี่แล้ว
เออกินตัวใดก็กินได้คนก็กินได้คือกันตัวนั้นก็ได้
เอ อ
กินน้ำกัน แล้วค่อยกินแล้ว
เออ
ถ้าเป็นอย่างมาเฮาสองสี่หกคนคอยหาไปสอบมืดคอยเมื่อเอากระเป๋าเงินคอยก่อน
ไปนั่งใกล้ผัวเจ้าเอาน้ำไปนั่งใกล้ผัวให้ผัวเจ้า
บ่แล้วเราจะกิน
ให้พวก
น้ำให้ผัวกินแหน่
น้ำอย่าง
คอยเมื่อเอากระเป๋าเงินคอยอยู่นี่นี่นี่เรียงอันนี้โลด
นี่โอ้เรื่องกระเป๋าเงิน
โดย
อย่ามันเหี้ยเนาะ
โดยยันที่เจ้าเอา
เออ
ไปแล้วพี่น้องผม
ไปแล้ว
ไปเยอะเยอะอย่างผม
มันเข้ามาบ้านแต่ดึกๆ
เข้ามือบ้านแต่เลิกเอาเอา
วันนี้ได้
จักได้ยังจักมันไปเห็นยังแน่ยังบ่ทันได้เข้ามานี่แหม่
อัน กระตาเมียเจ้า เออ
มานี่ขากล้องพี่
ถึงว่าได้ได้สู่
เจ้า
มาที่พี่มานี่
มา
เจ้าได้
คนบ่คือหมู่อะไรนะ
อันนี้คือเราซื้อเองบ่โซนะ
ขากล้องนะเจ้านะพี่ได้เอง
หึ
เราซื้อเองบ่โซนะ
จักจักแล้วมันชื่อจักเขา
อ้าวคือเปลี่ยนให้ยัง
เฮ็ดนั่นได้ยังว่า
สี่สิบพันว่ะ
กินดีกว่าใส่ตัวน้อยๆนะอยู่ เปลี่ยนยังก็ใส่ตัวน้อยๆนะอยู่กินนี่
ใหญ่
แม่นบ่ว่าเถอะ
หึ
โอ้คือเห็นตัวน้อยๆนะอยู่กินนี่
สี่สิบพันเมื่อคืนนี่พากันนอนในเถียงกันบ่
หมดแล้ว
นอนเที่ยงอะ
ไปอันนั้นมาจอย
เป็นไหนเราก็นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ผมว่าจอยมาแล้วหรือยังมา
มาด้วยกันมาทำกัน
นอน
ให้ลงไปเอาให้
บ่ได้
มาจอย
อาละวาดบ่ได้โวยวายหรอว่า
เจ็ดเจ็ดร้อยครับ
อันนี้เราก็อาการค่อยดีขึ้นแล้ว
มาจอยเอาเอาค่าลงไปเอาร้อย
ยามมื้อเช้าตื่นมามันไป
มันอย่างพวกนั้นบอกเขาไปเว้ากันอยู่เทียงไว้
ต้องไปเว่าอยู่โกนห้องพุ่นเนาะ
กำลัง
อาการกันถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆแล้วบ่เถิดเลย
เอาเอากาวติดมันมันจะบออก
มีแต่เจ้าดูแลเอา
กำลังให้ประแพทย์
เปลี่ยนแล้วบ่
แหล้ว
สัมภาษณ์อยู่ครับ
ชาวใบ
ไม่ใช่
มาอยู่นำกันเลยฮักแพงกันแล้วก็เบิ่งแยงกันหั่นแหละ
ปิดมันออกอยากจะติดไว้หรือปิดออกยัง
มีแต่ว่าพยายาม
บ่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนี่เขาให้อยู่อยู่ดอกเนาะ
แม่นบ่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเฮาอยู่ใส่กับเมาะๆแม่ๆไปเพิ่นก็ให้อยู่เฮาบ่มีเงินเฮา
มันหักช้าบ่ได้แล้วเฮาเนาะ
มันบ่มีเงินรักษาเนาะ
พิษกระเพาะไม่ใช่
มันไปเออ
ไอ้เทิดเนาะ
บ่เฮาบ่มีเงินเฮาก็พากันรับจ้าง
เอาไปให้อ้ายแล้วนะแม่นี่เชื่องไว้ให้พี่ยัง
เออมันจะกินก็มากิน โอ้ยพอแพ้นี่
เย็นกินเอาเถอะ
ชาวไปตั้งนี่เลยกินนี่ เอากินมาเถอะ
อย่าโทษเราอีก
น้ำเย็น
หล่อแฮงวันนี้ข่อยยอม
คืออาจารย์เฮา
วานนี่เป็นแล้ว
โอ้ยแต่เจ้าอย่าย่องเลยนะ
เนี่ย
เมื่อวานนี่ข่อยเห็นบ่ได้หล่อหรือเป็นน้ำลงทานชื่อว่าวานนี่นะ
เออ
ลงทานชื่ออันนี้เราอาบน้ำอาบในไปเลยบริจัดบ่คืนนี่ถามดูพ่อแพทย์
บ่ว่าดอก FC เม่นให้เขาจะ
อืม
อย่าถามเรื่องส่วนตัวเพิ่นควรมีมารยาทบ้างเพิ่นว่าต้องขอโทษนำ FC เนาะ
ถามพ่อแพทย์เจ้านะ
ต้องให้พ่อแพทย์บ่มีมารยาทเนาะ
เพิ่น เพิ่นอันนั่นอยู่ไหน
หือ
ต้องพอแพทย์เที่ยวตู้ก้อนถาม
เพิ่น เพิ่นเม่นมาเพิ่นว่า มาอยู่น้ำกันแล้วก็ให้กินหืดกินยาหรือว่ากินยาคุมมานะพี่น้องบ่แม่นยาเนี่ยมันบ่ดีได้เนาะ
เอาญาติไปถึงแล้วญาติไปถึงญาติได้เป็นเดือน
มีแต่ว่าพากันยาเลิกกันแล้วเนาะบ่เถิดเนาะแนวใดสิอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองหมู่แนวใดเฮาสิคือบ้านคือเมืองหมู่หั้นนะเฮาก็เฮ็ดเอาพากันอยู่กับลูกกับเมียเฮา
เตาเจ้าเองว่าตัวนี้นะเจ้าเอาเครื่องมือนี่ใช้ตัดลงเตานะบาดนี้จักขายแล้วนะ
ไม่ทิมเบิดแล้ว เรื่อย
เลื่อยอืมก็มีจักคือผมหันก็สะดวกล่ะ
เจ้าเบาลิจะมาเบิ่งสีหน้าเบาเทิดแน่นี่
รอวะ
หมอไปว่า
คือข่าวเนาะ
ล่อแล้วก็แบบเรามีความสุขขึ้นกว่าเก่าแต่กี้เด้
มีความสุข
อหลีได้
เรามียิ้มมีหัว ตอนเมียเราตอนเราหาเมียตอนเราให้เฮาไปน้ำหานี่
วันนี้วะหน้าแล้วนะ
แม่นเราคึมหน้าคึมตลอดได้
ตอนนั้นจะคือคนเครียดบาดนี้แหละคือคนมีความสุขเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่นอ้ายกับ
เอาถามนี่
หมดตีแล้วพี่น้องเนาะพอเจอลูกเจอเมียก็ดีใจแล้วผู้ใดก็ได้แม่นพวกเราอยู่ดอก ตะกี้อยู่ผู้เดียวมาเหมาะแม่แม่บัด
กันฉาวยังไงนั่นบอกอ้อยจ้างบ่ชื่อนี่
เหงา
บาบอสได้หมักขาวนะ
ว้าวไป
อ่าๆมีแต่ว่าดูแลกันเบิ่งแยงกัน
ถามอ่ะ ถามไอ้เธอดูเป็นไดเพิ่นบ่ได้ให้กันบ่
อืม
คือนี่
มันบ่ได้ให้ดอก
มีแต่ว่าเราอยากไปอันนั้นเลยอะ
บ่ได้ให้กัน
อยากไปแล้วมันไปโลด
เราบ่บอกเนาะ
ฮะ
มันอยากไปแล้วมันไปโลดนะมันเศร้านะ
เออเราตื่นแต่เลิกกว่าเจ้า
ปึ้ง ปึ้งเข้าบ้าน
เข้าบ้านบ่
ไปซื้อเอา
เข้าไปซื้อหยังน่ะ
สู
เฮ็ดโชว์อะไรมันถือมา
อืมเจ้าว่าเจ้าท่านได้เข้าบ้านบ่
ยัง
เจ้าว่าเข้าไปเจ้าว่าสิ
แล้วกินข้าวกินน้ำ
อันนั้น
เข้า
ในใช้
เข้าบ่จัก
เข้าไปจะเข้าสิว่าในใดจักมันไปเฮ็ดหยังแหน่
เออย่านอันนั้นบ่บ่อยากปล่อยให้เราไปผู้เดียวปานใดหั้นนะ
อืม
เวลาเข้าในกลางบ้านก็ย้านไปโวยวายหรือว่าอาละวาดในร้านค้าร้านขายเขาเจ้า
อืมเดี๋ยว
และ
ให้บ่แผ่นเนาะ
มันกัดกระเพาะ
อันนั้น
เดี๋ยววันนี้แม่บ่แผ่นเดี๋ยวเราเว้านะ
ก็ห้ามมันแล้วมันบ่ฟังเนาะ
ไปจังได้เฮ็ดติ
ก็ค่อยเว้าค่อยจาเอาแล้วว่าเถิดนี่แล้วก็พังเองแหละเมียค่อยเว้าค่อยจา จะได้เมียก็พังอยู่ดอกค่อยเว้าค่อยอบรมเอาแหละเนาะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่ก็อาการเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราบ่เครียดบ่หยังก็กลับคืนมาปกติแหละถ้าเรามัวแต่ร้ายมัวแต่เว้านี่เราแฮ่งเครียดเดะ
แม่นบ่ผมแพทย์
อืม
แม่นตามใจเราไปก่อน เราเว้าแล้วก็ค่อยปลอบใจเราไป
นี่แหละคนมีเหตุผลพี่น้องเลยเนาะ
เบิ้ลปทุมราชตัวนี้
ยุกยาก็ยังบ่ได้กินเนาะกินนี่มันหัก
เออ ยานี่ยังบ่ได้กิน
มานี่นี่พากันกินข้าวแล้ว
เออ ข้อยก็เห็นคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าให้อ่าติดต่อหาบ่าวสัญญาเพิ่นว่าเนาะและให้เอายานำบ่าวสัญญาเพราะว่าเพิ่นฝากนำบ่าวสัญญาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ไอ้เธอเจ้าก็บอกเฮ็ดบดนี่เธอ เจ้าก็บอกเฮ็ดบดมา บอกบ่เดี๋ยวไปปิดลิ้นได้ไหมไอ้เธอเอานะ
ปาด
ยังถะเอาหยังอะน่ะ
เดี๋ยวไปปิดลิ้น
เป็นบด
เฮ็ดบ่น่ะโอ้ย
เอาไว้ให้เทิดไปชุบ
ปิดออกมาเบิดนะ
เอา
เป็นบดแบบ
ใส่กระตาดิ
ใส่กระต้าไว้
อ้าเจ้า
อ่อนข้างเนาะ
อ่อน
นี่
ซุปคักแล้วนี่
เขาเอ้ย เยอะทำไมดอกน้อยจัง
เฮ็ดกำลังออกเนาะ
ผมว่าใส่กระตาไว้ มันเริ่มออกได้เธอดูอยู่บ้านข่อยเลยเ
อืม
เฮ็ดปวกก็ออกได้เสา
ริ่มออก
แม่นแม่น
เฮือนข่อยก็ออก
เฮ้ยเอาในเช่าเฮือน
อืม
ก็ง่ายตัวบ่ได้ยากไปหา
ว่ามันหักออกบ่ได้หลาย
คือบ่าวเทิดนี่ตอนนี้นี่
ไปคุยกันอยู่ห้วย ไปคุยกันอยู่ห้วย
อยากได้ยาเนาะบ่าวเทิดเนาะ
ยาไประยาสูบ
อยากได้ยา อยากได้ยามาให้เมียกิน
อยากได้ยาคุมมาให้เมียบ่
ครบเบิดหั้นแหล้ว
อ๋
อันยาคมนะเมื่อหน้า
เออ
อ
เดี๋ยว
มันก็มี
อยู่น้ำไผ่
ไว้ใจพ่อไปแพทย์ชื่อเขามา
แต่ยาคุมมาแหล้ว ซื้อมาให้เพิ่นเด้อบ่าวพ่อแพทย์
แม่นแล้ว
อืม
บ่แพทย์ผ่านเชโน่เด้
พอแพทย์ถูกจักนะ
ผู้ผ่านเทโนหั่นนะ
บ่แพทย์ผ่านเชโน่
อืม
ร้านค้าร้านขายยาก็ว่าอยู่ปากทางนี่นะเว้ย
ย่านมันบดแท้เนาะ
มันบ่มีเนาะ
บ่มี มีแต่อยู่เทโน
เอาเอา เมื่อแรกที่อ่า
มื้อหน้า มึงพ่อแพทย์
ชื่อยาคุมกำเนิดให้เพิ่น
พ่อแพทย์ขออนุญาตจับอันผมหนะเด้อ
ยาระงับนะ
แพงละ20,000
สิเพิ่นว่าเจ้านุ่มนะสิอ้างนี่
อ่า
ไอ้เทิดเราบ่ได้มีหัวงอกไหมฮะ เจ้ามีหัวงอกเหรอ
ผมขาวปล่อยผมขาวซื่อๆ
คนต่อตอดเลย
คนต่อต่อเนาะ
ถามไอ้เทิดพุ่นนะ
กับผู้เฒ่าก็หัวงอกก็ต่อตอนมาแล้ว
ถามเขาเรื่องนึกว่า เจ้าของเทียงเพิ่นมาเห็นแล้วบ่เห็นเอื้อยใบแล้วบ่
เห็นแล้วนี่เรา
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใด
เพิ่น
เราก็ว่าให้มันพามันไปส่งนั่นแหละ
เพิ่นว่า
เราลอยไปเลยเหรอได้
ให้พาเมียไปส่งบ่เพิ่นบ่อยากรับปานใดเออแล้วเจ้าว่าแนวใดซะ
นี่เรานะ
เราก็ยังบ่จักความสิว่านั่นแหละเออ
บ่จักความเฮ็ดเงินคำกับแก้วก็บ่มี
แต่น้อยเขาจะเฮ็ดว่ามันผูกผูกไปผูกคอตรงความตายได้ซั่นเนาะ
เออคืออั่นทางเจ้าของเพิ่น
เขา อย่าเป็นโทษ
เพิ่นก็
หวังดี
หวังดีเนาะพี่น้องสงสารแต่ว่า
อืม
แต่ว่าจะอันนั้นอีก
สมมุติว่ามันไปหันไปนี่เนาะ
อื
เราก็ห้ามมันบ่ได้นี่แหละ
ม ถ้าว่าเราไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่และมาไทบ้านไทเมืองก็สิมาเว้าอั่นเจ้าของเถียงอีกเนาะ
อืม
ว่าเป็นนำเจ้าให้ที่อยู่ที่พักที่พักที่เช่า
บ่แล้วคันว่าเจ้าสิให้อยู่แท้ๆก็สื่อสารเมื่อทั้งแม่เราพุ่นแล้ว
มีแต่ว่า
เฮ้ยเอาไปยัง
มีแต่ว่า
มาเกี่ยว มีน้ำคัน
เนาะบ่รู้แพทย์
อ่าแม่น
ตัดตีน
ค่อยเห็นอาเบย
เบิ่งแยง
ทะเลาะกับแม่
ลาว
คืน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ได้
แล้วก็
อืม
เออ
เขาถ่ายคลิปลงบ่
แม่น
เอาแล้วบาดนี้
อืมน้องอาเบยทะเลาะกับแม่บ่
แม่นทะเลาะกับบ่าวสัญญาพร้อม
ข้อยเห็น FC คอมเมนต์ขอยข่อยเขาว่า โอ้ เป็นเบิดทั้งพี่ทั้งน้องเนาะแบบนี้เพิ่นว่า
เออ
คือกันนั่นแหล้ว
แต่ว่า
มันในเทิดอยากน้ำนี้นะมาพ่อแพทย์
เอาให้เราทอกกิน
น้ำสไปนี่นะพ่อแพทย์
เนี่ยเย็นกินรถนะเถิด
บ่บ่
เออ
มันมีแห้งนะลงเตาฮ้อนๆนะ
อืม
เมื่อยเด้เนาะ
เลยใบแต่แล้วลี่เจ้าเลยบ่เบาบอดเดี๋ยวนี้
ได้เสียงเราร้องเพลงอยู่
จักแม่นพังอิหยังเว้าพังพันหยังอะน่ะ
บ่ได้เป็นตาเนาะ
โอ้ย
มันก็มาเลยวะ
แม่นแม่นบ่เถิด
ข่อยว่าหาเฮ็ดก็ได้อยู่ดอกไอ้เทิดเลย
ไปขายเนาะ
ความ
อ่าคุจิรอได้เท่าไหร่มื้อนั้นน่ะ
อืม
ที่ละร้อยปลาย
มันบ่แม่นแนวถามเลย
เออได้ไปขายให้เพิ่น
เอา เอาไปให้ทงเฮ็ดให้เรา
ขายร้อยหนึ่ง
เพิ่งได้หัวได้อพอรู้
ขายร้อยหนึ่ง
ขายในบ่อนอันจกทันเลย
โอ
ไว้ใส่อันเฮ็ดบด้
แล้วก็
เป็นหยังล่ะตุ
บ่เทิดไปเฮ็ด
เอามาขัวร้อยหนึ่ง
เบิ่งด้านหลังเด้อ
เฮ็ดงานเรื่อยอยู่บ่อยู่หั่นน่ะไปรับนำเพิ่นเรื่อยอยู่บ่
นะ
เฮ็ดเวียกนำเพิ่นเรื่อยบ่
คอยสิเย็นเป๊ปซี่แล้วกินกันแล้วเราบ่กล้าเย็นกิน มันบ่มีแห้งง่ายนะเอ้า
จอกหัว
เย็นกินเย็นแล้วกินมันเบิดก็
อัดไว้อัด
อัด
จอกหัว
ไว้หูเจ้าจอนะ
อัดเอามือเอามือมืออัด
เหมือนหูเจ้าจอบ่
โหมีแห้งยาวๆบานนี่เนาะ
จอข้างขวดบ่
อืม บ่แม่นมันแตก
อยู่ว่าจอข้างขวด
มัน
ย่าได้บ่เทิดได้จอบัดนี้น่ะ
มัน มันเป็นกระตุกเก่าเนาะเจ้าตัดกระตุก
เออ
บ่เทิด
เก่า
เจ้ายังเจาะอยู่บ่ซุมื้อนี้ย่าเจาะได้ขวดน่ะ
อืมเอ้าเสียงไผร้องเพลงนะ
ไม่
เอาไว้ละมาเลย
เมียก็มีความสุขผัวก็มีความสุขเนาะ
อืม
นี่ก็คือ
กันว่าได้ร้องเพลง
ต่างคนต่างมีความสุขข้อยเบิ่งสีหน้าสีตา
แรกๆมันสิหายเนาะตอนตะบิดมันเป็นตะบิดนี่
เออบ่เทิดเอาข้อยขอถามแหน่มื้อนั้นเจ้ามาพ้อกับเรานี่จักโมงอะนะ
เจ็ดแปดโมงแรงน่ะ
เจ้ามาค่ำ
เจ้าโดดก่อนเลยบ่
เจ้าตกใจบ่ว่าไผมาอยู่ในเถียงตกใจบ่
เจ้า
เห็นมันหุบเครื่องหุบของมา
คิดบ่ว่าเป็นเมียตัวเอง
เจ้าเคยกินบ่โออิชินี่
เอ อ ดีใจว่าเจ้าบ่ยิ้มแล้วบ่
ยิ้มแล้วกันคอยคอยโดดก่อนแล้วคันเมียคอย
ข้อยกอดบ่ได้ข้อยถ้าแม่นเมียข้อยนั่นนี่ ดีใจแฮงเด้บ่เทิดก็ยิ้มอยู่เบิดคืนแน่เนาะเทิดเนาะ
กันมานั้นหลายเหมือนกันนะ
ดีใจเนาะลูกเมียมาฮอดมาถึงปลอดภัย
แม่นแหล้ว เมื่อในการแต่งตัวของเราวันนี้นะเมียก็แต่งตัวดีผัวก็แต่งตัวดี
โอ้เสือแบนเบิดอะเนาะ
เสื้อเขาเอาให้บ่อ๋อ
เดี๋ยวนี้แหละที่ว่านอนนะนี่แหละว่านอนนะกูพามากันหา
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ไสน่ะ
มีเถียงของบ่เทิดว่ะ
บ่เกิดมึงไม่ได้เอาเงินกูบ่ตามดีๆได้นี่ระวังตีนเตะหน้าได้นี่
เฮ้ยอย่าเว้ากับผัวแนวนั้น
เอ้ย ไผสิไปเว้ากันแนวนั้น
กระแป้งกูเมื่อวานนี่ก็ให้ได้เอามาคืนกูแม่
มันมายังน้ำมัน
มึงเบิ่งกะกากนี่เงินนี่น่ะเบิ่งกะกาก
เออกระเป๋าเงิน
แล้วมันเห็นบ่เงินอยู่หันน่ะ
อ้าวพระชู
แล้วมึงเคยกินบ่นี่โออิชินี่กินแม่
เอ้ยสิแบบใดคือแดง
เออโออิชิแล้วนี่น่ะนี่ กูกินได้เซยได้นี่ กูบินถึงผ้าหมดได้นี่อย่าได้ เบิ้งนี่พี่น้องคันว่าเขาเว้าหยอกนี่ เงินนี่บ่ได้เห็นเลยนี่ ข้อมูลนี่ผู้เอาให้เงินนี่ให้กระเป๋านี่ เงินบ่ได้มีจักบาทเลยนี่ เงินเขาเอามาใบแสนก็ยังนี่ มาซีแม่เอ้ย
เจ้าก็
พ่อบ่เคยซีแม่มึงดอกมีแต่มาเลยซีแม่มึงน่ะ
โอ้ยไผสิเว้าแนวนั้น
คือว่าบ่จั่งซั้นว่าซั่นน่ะ
ข่อยหึนได้
เข้าไปเรื่อยๆบ่านี่
น่ะ กระดาษหูบเอื้อยก็ให้แล้วนะไม่เห็นเลยนะไม่หูบเอื้อยนี่
เช้านี้นะใช่ไว้อยู่บ่เงินนะเบิ่งขอยสิให้ เงินเป็นควันธงนี่
บ่เอาดอกเงินควันทงน่ะ
ฮะ
นี่ ข้อมูลนี่
รูปไผน่ะ
เว้าน้ำเอื้อยคอย
จ้าจ้ะ
นี่ผู้อยากให้ช่วยเรือนี่ แล้วบักเทิดเด้ไปซื้อสิไปเชื่อเงินนะใช้เอื้อยคนนี่แหละเป็นคนเชื่อเงินไว้ในธงนี่
เบิ่งน้องหารูปนะคอยคอยเบิ่ง
ก็เบิ่งเอา แล้วก็เว้ากันกับเราคอยนี่แหละ
เจ้ามีบ่เอื้อยอยู่ท่าแขก
บ่มี
บ่มี
รูปรูปเจ้าบ่นี่นะ
บ่มี นี่หุบเอื้อยคอย แล้วก็หุบคอยนำมีสามคนคอยก็ได้
สามคนนั่นนี่คือรูปผู้เดียวกันนะนี่
เอื้อยคอยก็สามคนนี่หน้าตาคือกัน อืม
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 รูปผู้เดียวกันนี่
อืมคนอันเดียวกันนั่นแหละหุบคอยนี่แหละ
ไอ้เทิดนี่แพงเมียเนาะเมียเว้านี่บ่ได้ปากเนาะไอ้เทิดนี่
แบบนี้แล้วคนหักลูกหักเมีย
ในเงินคอยกระเซียนี่นะอยู่นี่นะบ่เห็นจากจากพันเลยนี่จากแม่นผู้ได้เอานี่เอื้อยคอยเป็นคนเสื่องไว้นี่จึงน้อยคอยมาเอาน้ำเหล้าก็ได้
อืม
อืม
เฮ้ยเนาะ
หนักใจบ่พอแล้ว
แล้วเงินตัวเป็นใบได้ใส่อยู่ไสอะไรก็อยากเห็นเงินตัวเป็นใบได้นี่นี่นะแม่นเงินได้นี่ใบหูบได้นี่
เจ้าลืมบ่อนไว้อยู่จัก
บ่แม่นบ่ได้ลืมนี่แนบก็ยังมีอยู่นี่ มันเป็นแนบคำเลยนี่
แนบบ่
แหนบก็แหนบทอง
แนบก็แนบทองเนาะ
อืม แนบทองก็เอาไปขาย
นี่จะแหนบสีทอง
อืมแล้วเงินได้สิเจ้าสิซื้อให้บ่โทรศัพท์นะนี่แว่นก็เป็นแว่นเงินอีกนี่นะแว่นยางนี่ก็ได้
เกิน
นี่ พวกนี้นะมีแต่พวกเงินหมดนี่ เห็นบ่นี่เอาไปขายนี่เป็นเงินหมดนี่
มันยังจะอันดำๆอยู่ในถุงอ่ะ
ของดีเล็กไล่เลย
โอ้กลับอันนั้นเครื่องสำอางบ่
รถมารถมารถมา
ยา ยาไปถึงมันนะ
อย่ายังอายบ่ถึง
เนาะ
อืมยานี่สู้
เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นทองคือกันนี่ก็เอาออกแล้วนี่
โยอย่าไปกินน้ำมันแอดช่างได้
อ้าวสิยานเนี่ยก็กินนี่ก็กระบินคือยนต์นั่นแหละเจ้าอย่าเฮ็ดอืมแต่คอยไม่ได้อยากอันนั้นกันคอยติดนี่ในห้างไอเวียดนามมี
น้ำน้ำมัน
เอาถามมาเลย
น้ำมันบนอื่นหันใส่แล้วรถตายเด้อ
น้ำมันนี่น่ะซื้อมาเฮ็ดหยังนะ
น้ำมันของแท้
มาตัดไม้บ่บ่เถิด
ซักน้ำมันเลยเข้าไปเมื่อเช้านี่แหละ
บอ คอยเสีย
โอ
มันมา
ไว้กินเอง
้เราซื้อมาเอง
โดย แล้วคอยก็แลกใบแสนนะเงินสองแสนเอื้อยเอาให้สามแสนวันนี่แล้วก็เงินก็เสียอีกเงินที่สองสามแสนนะบ่เห็นก็ไม่ได้ซื้อหยังเลย
เออ
บ่ได้มีคนมาเถียงบ่ซะ
บอซื้อมาห้าสิบพันเมื่อเช้านี่
หึ
ซื้อมาห้าสิบพันนี่ลุงว่างก็อยู่นี่นี่ นี่ข้อมูลล็อกไว้หัวลูกซีนนี่ มาลูกซีนน่ะอยู่นี่หมดนี่ข้อมูลนี่
มัน เข้าเมื่อเมื่อเช้านี่
อืมเก็บมาหมดนี่คอยเสียไว้ในนี่หมดแล้วคอยสิไปขายจังไหนยังอยู่ปุ๊หานขายคำผู้ผู้ใดได้อยากซื้อคอยสิพายสิเจ้าช่วยคอยไปหาขายหานขายคำปุ่นโทรศัพท์มีสองหน่วยก็ให้ใส่น้ำแน่
อืม
อ๋อซองหน่วยบ่พอเพชรโพดโพดแทบซองหน่วยนะพอเพชรนี่ลึกเอ้าพี่น้องเอ้ยทางน้องอเบยกาเมื่อวานนี่ก็พิดกันกับแม่ได้สบาย
ให้คอยมีอารมณ์แน่ อย่าเขา
อ่า
คอยไม่ได้จะวุ่นวายเขา
อย่าวุ่นวายเลยบ่
อย่าวุ่นวายแล้ว
เป็นจังไดน่ะ
ถ้าว่าเขาหูจักว่าคอยว่าเป็นลูก เขามาหาคอย
อ่า
แต่ว่าคอยนี่ เขาเอ็ดกับคอยสำนันแล้ว เขาเป็นสิวุ่นวายน่ะให้สิเจ้ามาวุ่นวายแทน มันถึกบ่เลยหน้าแม่คอยบ่เห็นเลยคอยบู
เออ
คอยบูฮอดแม่อีกอายเอื้อยคอยก็คือนี่
บ่ บ่แล้วแม่เจ้าก็อาจสิยังมาบ่ได้เด้
นี่ เออแม่คอยมาไม่ได้นะพ่อคอยถือคุ้มครอง พ่อคอยนะอยากตีแม่คอยนะอยากฆ่าแม่คอยนะก็รู้จักอยู่ ให้มันฆ่าโลดถ้ามันแน่ ลิงล่มสมันนะโว้ยเหยียบทิมแบบกระจอก
เออ
อืมแล้วนี่นั่นของเอื้อยเฮ้านี่นะ
อืม